สวัสดีค่ะ วันนี้ได้รับกล่องพัสดุนะคะ ได้รับจากน้อง เอส พี พรพร Family นะคะ มาแกะดูนะคะว่าเป็นอะไรนะคะ แต่ก็ดีใจมากนะคะ มาแกะกันนะคะ โอ้เป็นขนมนะคะ ขนมปังกรอบนะคะ ไว้กินกับกาแฟตอนเช้า คงจะอร่อยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวต้องชิมสักหน่อยนะคะ ชิมก่อนนะคะ แพ็คมาอย่างดีเลยนะคะ แกะดูนะคะเพื่อนๆ
เธอสัญญา ใจดวงนี้ไม่ยอมให้ใครเข้ามา ปรารถนาเพียงเธอผู้เดียว แม้ว่ามันจะมา เท่าใด หัวใจน้องจะมีแต่อ้ายสัญญา ใจดวงนี้บ่ยอมไผ เข้ามา ปรารถนาอ้ายเพียงผู้เดียว ขอตัวเชื่อในความหัก บ่ ต้องกลัวจะเปลี่ยนไป หักของเฮาอยู่ในลมหาย
กินมากๆค่ะ สีสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวชิมดูก่อนนะคะ คงจะอร่อยมากๆเลย ขอบคุณนะคะน้องพรพร ที่อุตส่าห์มีน้ำใจฝากมาให้พี่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ จะไว้ทานตอนเช้ากับกาแฟนะคะ แล้วก็จะให้หลานๆนะคะ จะให้หลานๆด้วยนะคะ สีสวยเลยนะคะ แพ็คมาอย่างดีนะคะ ไม่สึกไม่หรอนะคะ ดูค่ะเพื่อนๆ สวยมากนะคะ สีสวยค่ะ น่ากิน น่ากินนะคะ เดี๋ยวต้องเอาไลฟ์สดบ้างนะคะ ใส่จานไลฟ์สดนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย